สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของ Cactus My หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเด็ดหน่อแมมขนนกกันนะคะ จากก่อนๆคลิปก่อนหน้าที่ได้ทำการ ปลูกแล้วก็เปลี่ยนกระถางแมมขนนกไป ก็คือจะมีบางต้นที่หน่อเขาสามารถที่จะเด็ดออกมาเพื่อที่จะชำเป็นต้นใหม่ได้นะคะ วันนี้ก็มาจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการทำกันยังไงนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เตรียมนะคะ ก็จะมีมีด มีดนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ ว่าจะใช้มีดขนาดไหนด้ามแบบไหนนะคะ ซึ่งของ Cactus My หนึ่งก็จะมีด้วยกันสองแบบนะคะ ก็คือมีดแกะสลักไว้แงะนะคะ แล้วก็มีดสำหรับตัดกลีบติดตานะคะต่างๆ แล้วก็จะมีพวกแอลกอฮอล์ไว้สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ตามด้วยปูนแดงไว้ทาปิดแผลนะคะ ที่โดนเราเด็ดหน่อออกมานะคะ ปูนแดงก็ผสมน้ำสักนิดเพื่อที่จะให้เนื้อเขานิ่มๆนะคะ มีดเราเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะใช้ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนะคะ ไม่ให้ไปเกิดให้ทำให้บาดแผลเน่านะคะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เรามาดู แมมขนนกต้นนี้นะคะ ว่าเราจะ แงะหน่อเขาออกมาได้ยังไงนะคะ คือแมมขนนกเขาจะไม่เหมือนกับ พวกยิมโนหรือว่า แคคตัสชนิดอื่นตรงที่ว่าบางครั้งแผลเขาถ้าเราดึงออกมาโดยไม่แงะเนี่ย แผลเขาจะใหญ่นะคะ แล้วหน่อก็สักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ให้มีขนาดใหญ่หน่อยนึงเราถึงแงะออกมานะคะ ไม่นั้นก็คือเขาจะต้นเล็กไปแล้วก็ เวลาชำก็คือจะมีโอกาสเน่าสูงนะคะ ถ้าหน่อขนาดเล็ก เราก็ใช้มีดแกะสลักในการแซะๆนะคะ วิธีการก็ง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าต้องมือเบาหน่อยนึง เราก็ แซะจาก หน่อที่อยู่ด้านล่างก่อนนะคะ ค่อยๆแซะเบาๆ ได้มาหนึ่งหน่อนะคะ เราก็แซะหน่อต่อไปก็จะสังเกตว่าหน่อเขาก็จะใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แผลที่เป็นรอย จากการที่เรา แกะหน่อออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะทาด้วยปูนแดงนะคะ เพื่อปิดบาดแผล ถามว่าไม่ทาได้ไหม ไม่ทาก็ได้ค่ะ แต่ว่าแผลเขาก็คือกว่าสักพักหนึ่งกว่าเขาจะแห้งค่ะ นะคะ น่าจะได้อีกหน่อหนึ่งเราก็แงะนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้ามีขนที่เป็นสีน้ำตาลหรือว่าขน ที่เริ่ม แห้งแล้วเราก็พยายามเด็ดออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็ เดี๋ยวเขา จะพาให้เวลารดน้ำจะพาให้ต้นเน่านะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะ เด็ดหน่อได้ประมาณนี้นะคะ หน่อเล็กเกินไปเราจะไม่แงะออกมานะคะ อันนี้หน่อนี้ยังได้อยู่เราก็แงะออกมา ถ้าเล็กกว่านี้จะไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่า จะเห็นว่าหน่อตะเกียที่แอะออกไปก็คือเขาจะ เขาจะมีขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าเล็กกว่านี้ปุ๊บเนี่ย คือเขาเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะรอดอะ ถือว่าน้อยมากนะคะ อ่า หลังจากที่เรา แฮะเสร็จแล้ว แกะเสร็จแล้วนะคะ เด็ดออกมาเสร็จแล้ว เราก็ใช้ปูนนะคะ ทาปิดบาดแผล ปูนเนี่ยจะผสมน้ำก็ได้ หรือว่าถ้าเขายังพอชื้นๆนิดนึง เราก็ไม่ต้องผสม เพราะว่าแมมเขามีน้ำอยู่แล้วนะคะ เขาจะน้ำ น้ำเขาจะเยอะ เราก็เอาปูนไปป้ายๆนะคะ ก็จะทำให้ปูนเนี่ยเขาโดนน้ำ ถูกไหมคะ โดนน้ำจากต้น จากลำต้นนะคะ ก็จะทำให้แบบติด ติดกับต้นง่ายขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะได้แมมขนนกหรือว่าสายพันธุ์อื่นนะคะ ก็ลองเอาหน่อเด็ดสดนะคะ ลองเด็ดจากต้นแม่ดูนะคะ เอามาชำ ใช้วิธีการชำแบบได้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าวิธีการชำของเขาเนี่ยก็ ทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วันนะคะ หรือว่าเป็นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราถึงจะลงมือชำนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องของ Cactus My หนึ่ง ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ